อลินเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจตีบอีกด้วย ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็ในฐานะความเป็นพ่อนะครับ ก็เกิดความ รู้สึกทั้งกังวล แล้วก็กลุ้มใจว่าเราจะสามารถรับการรักษาได้อย่างไร
ก่อนจะออกมาเล่าประสบการณ์ตรงนะคะที่ลูกสาวน้องอลินเคยป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจตีบได้แบบนี้ค่ะหมอโอ๊คสมิทนะคะนายแพทย์สมิทอารยสกุลนี่บอกเลยเคยเครียดหนักนะคะเป็นทุกข์มาก่อนเพราะว่าการรักษาโรคหัวใจในเด็กนี่คือต้องใช้เวลาแล้วก็รอให้ร่างกายของเด็กแข็งแรงนะคะถึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาโรคได้ค่ะในกรณีของน้องอลินนั้นต้องรอถึงหนึ่งปีกว่าร่างกายเนี่ยจะพร้อมเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะน้องอลินในวัยแปดขวบหายเป็นปกติแล้วนะคะแถมยังโอ้โหซนทีเดียวนะคะชอบเล่นกีฬาค่ะก็มีกีฬาวิ่งอะไรแบบนี้นะคะแข่งขันได้เหรียญทองในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ คุณพ่อหมอโอ๊คเนี่ยนะคะเผยว่าเข้าใจเลยหัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่นะคะว่าต่อให้มีทุนทรัพย์มากแค่ไหนก็ไม่สามารถให้ลูกเนี่ยเข้าสู่กระบวนการรักษาโรคหัวใจได้ทันทีค่ะยิ่งแย่ไปกว่านั้นเลยถ้าครอบครัวไม่มีกำลังรักษาทำให้เด็กอีกจำนวนไม่น้อยทั่วโลกนะคะเสียชีวิตเพราะว่ารักษาไม่ทันท่วงทีค่ะวันนี้จึงอยากเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะในการเชิญชวนทุกคนเลยมาร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในแคมเปญให้ใจส่งต่อความสุขไม่รู้จบค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้งน้องอลินและน้องอลันเนี่ยคลอดก่อนกำหนดมากๆ แล้วตอนนั้นก็คุยกับอาจารย์แพทย์นะครับว่าโอ้คงต้องได้รับการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับ แต่พอคุยกันแล้วเนี่ยก็พบว่าบางโรคเนี่ยต่อให้เรามีทุนทรัพย์แค่ไหน หรือเข้าถึงการรักษาได้แค่ไหน ก็ไม่ใช่ว่าจะรักษาได้ตามใจเรานะครับ เพราะอย่างกรณีของโรคหัวใจเนี่ยเด็กๆ อย่างกรณีลิ้นหัวใจตีบ หรือว่าบางโรคอื่นๆเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดหรือการใช้บอลลูนเข้ามาช่วยครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องรอให้ร่างกายของเด็กๆเขาพร้อมก่อน อย่างน้องอลินก็ต้องกระตุ้นต้องมีการพัฒนาการให้เขาน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ต้องรอคอยนะครับ จนใช้เวลาถึงหนึ่งปีเลยครับ ก่อนที่จะพร้อมในการที่จะรับการผ่าตัดได้ สาเหตุที่โรคเหล่านี้เราต้องให้ความใส่ใจ เนื่องจากว่ามันส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก และก็อนาคตของเขาทั้งชีวิตเลย หากว่าเด็กๆไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมครับ อาจจะส่งผลต่อทั้งสติปัญญา ร่างกาย แล้วก็คุณภาพชีวิตของเขาในอนาคตเลย แล้วก็ทุนทรัพย์ที่ต้องใช้อะครับ งบประมาณที่ต้องใช้ในการรักษาเด็กๆเหล่านี้ ก็ทั้งเรื่องยา ทั้งเรื่องแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็การผ่าตัดเนี่ย ทำให้ต้องใช้เงินมหาศาล เราเลยต้องหาทางออกร่วมกันนะครับ
แคมเปญระดมทุนนะคะช่วยเหลือเด็กผู้ป่วยโรคหัวใจ ครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะจัดขึ้นโดยภาคเอกชน แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากครูปานสมนึกคลังนอกค่ะ ศิลปินวาดรูปนะคะผู้มีลายเส้นน่ารักเลยฉายาศิลปินจิตอาสานะคะ มีการออกแบบอาร์ตทอยค่ะน่ารักทีเดียวนะคะ น้องให้ใจค่ะ ก็ให้มีลักษณะนะคะ ส่วนหัวเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีดอกไม้สีดอกเป็นสัญลักษณ์แทนสี่ห้องหัวใจด้วย พร้อมกับมีการเติมแต่งหน้าตาให้น่ารักสดใสนะคะสมกับวัยเด็กค่ะ ก็ไม่ลืมนะคะ นกตัวเล็กๆบนอาร์ตทอยด้วยเพราะว่าเป็น signature เลย แล้วก็แทนความหมายของคำว่าเพื่อนค่ะ รายได้จากการขายอาร์ตทอยแล้วก็เสื้อยืดน้องให้ใจเนี่ยนะคะ จะร่วมสมทบทุนมูลนิธิเด็กโรคหัวใจด้วย เพราะว่ายังเห็นความสำคัญค่ะ จากสถิติที่ว่าทารกแรกเกิด หนึ่งพัน คน พบนะคะว่าเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดจำนวน แปด คนค่ะ และใน หนึ่ง ปีนี้จะพบมากถึง แปดพัน คน จึงคิดว่านี่เป็นอีกส่วนสำคัญนะคะในการช่วยเด็กๆในสังคมไทยค่ะ
รับบทน้องให้ใจโดยน้อง